One Law Talk ในตอนนี้ก็ฉีกแนวไปหน่อยนะครับ เพราะว่าจากเดิมเนี่ยก็เป็น นำเป็นการนำงานสัมมนานะที่เป็นสไลด์มาวิเคราะห์ให้ฟังเป็นตอนๆ บางทีก็เป็นบทความ ถ้าท่านย้อนกลับไปฟัง One Law Talk ก่อนหน้านี้นะฮะ ตอนนี้ก็เข้าใกล้จะ สองร้อย ตอนแล้วนะครับสำหรับ One Law Talk นะที่ทำ อยู่เป็นประจำสม่ำเสมอ รอบนี้ฉีกแนวก็เพราะว่า จะเริ่มนำงานบรรยายที่เป็นเลคเชอร์ ให้กับนักศึกษากฎหมายนะครับ ไม่ว่าจะ ส่วนใหญ่จะเป็น ในชั้นปริญญาโทนะฮะ แล้วก็มีบางที่บางที่เป็น ชั้นปริญญาตรี ชั้นปริญญาตรีก็จะมีที่ธรรมศาสตร์รังสิต ที่ คณะนิติศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นมขนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นที่จุฬาจุฬาที่เป็นภาค อินเตอร์นะครับที่เป็น เรียกว่าเป็น second degree จบสาขาอื่นมาแล้วมาเรียนกฎหมายเป็นภาคภาษาอังกฤษนะครับ ก็มีโอกาสได้ไปสอนภาษีนะครับ ต้องขอบคุณอาจารย์ประจำอาจารย์พิเศษหลายๆท่านในแต่ละที่ที่ ได้ให้ผมมีโอกาสไปมีส่วนร่วมนะครับ ความความแปลกแตกต่างจากเดิมของ One Law Talk ในตอนนี้ก็คือนำงานบรรยายที่ผมเริ่มบรรยาย สอนเป็นอาจารย์พิเศษเนี่ยถ้าย้อนกลับไปก็ย้อนกลับไปตั้งแต่ปี สองพัน สองพัน ได้นะครับ วันนี้ สองพันยี่สิบสี่ นะก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ปีมาแล้ว ตอนนั้นเริ่มต้นจากเป็น เป็นอาจารย์ติวก่อน ติวแถวรามคำแหง ติว คนที่จะสอบเข้ากรมสรรพากรนะครับ อันนั้นก็ เรียกว่า หารายได้พิเศษจากความรู้ภาษีที่พอมีอยู่บ้าง ก็ไปติวคนที่ ที่จะสอบเข้ากรมสรรพากร ถ้านึกภาพ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วนะ ก็ กรมสรรพากรก็รับ รับ ข้าราชการอยู่เรื่อยๆนะครับ บางรุ่นก็ สามพัน คน บางรุ่นก็ ห้าพัน คน ก็ติวโรงเรียนสอนติว ผมจำได้ว่าชั่วโมงละ สองถึงสามร้อย บาทในยุคนั้นนะ ก็ ถ้า สองพัน ปี สองพัน ก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ก็หลังช่วงฟองสบู่แตกจำได้ตอนนั้น เข้ามาทำงานภาษีใหม่ๆ ก็ถึงตอนนี้ก็ ยี่สิบห้า ปีแล้วนะครับ ก็เริ่มติว ติวเสร็จก็พัฒนามาสู่การเป็นอาจารย์พิเศษ ไปสอนเอ่อ นักศึกษา สาขาบัญชีนะครับจำได้ที่บพิตรพิมุขนะครับบพิตรพิมุขตอนนั้นเป็นสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลบพิตรพิมุขวันนี้ควบรวมกัน ไปแล้วนะฮะเป็นเทคนิคกรุงเทพหรือไงเนี่ยถ้าจำชื่อไม่ผิดนะครับเป็นที่เดียวละอยู่แถว แถวซอยสวนพลูนะครับ นั้นก็สอน สอนกับเพื่อนรุ่นพี่ที่เป็นข้าราชการกรมสรรพากรด้วยกันนะครับ ก็ร่วมร่วมกันสอนนักศึกษาที่เป็น ปริญญาตรีบัญชีที่ต้องเรียนภาษีนะครับ ตอนนั้นก็เป็นช่วงที่ ผม เริ่มจะเข้าทำงานที่ เค พี เอ็ม จี ละนะครับ ก็สอนมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็สอนมากขึ้นเรื่อยๆ จาก จากที่บพิตรพิมุขนะครับ ก็ เริ่มมาสอนที่รามคำแหง ก็เป็นชั้นปริญญาโทเลยภาษีจำได้ว่าสอนอยู่ สองสาม วิชานะครับ แล้วก็จะมีที่บัญชีธรรมศาสตร์ปตรีที่รังสิตนะครับ สอนก่อนคณะนิติศาสตร์อีกนะฮะคณะนิติศาสตร์เนี่ย มาสอนหลังจากนั้นอีกสัก สองสาม ปีนะครับ ก็จะสอนภาษีร่วมกับอาจารย์ประจำนะครับ อาจารย์ประจำแล้วก็เราเป็นอาจารย์พิเศษเข้าไป เพราะว่าเราเราทำงาน ก็ผสมผสานกันใช้ประสบการณ์ในการ เข้าไปสอนนะครับ ถึงวันนี้ อายุงานการสอนภาษีเนี่ยก็เข้าไป ประมาณสักยี่สิบกว่าปีนะครับยี่สิบกว่าปีนะส่วนใหญ่ก็จะเป็น เป็น ปริญญาโทนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาเรื่องที่เป็น หลักสูตรที่ไปสอน ในหลักสูตรปริญญาโทให้กับนักศึกษากฎหมายเนี่ยว่า นักศึกษากฎหมายที่เป็น Law Student เนี่ยเรียนภาษีเรียนอะไรนะครับ เริ่มต้นตรงนี้ก็เลยขอนำเรื่องของ นักศึกษากฎหมายที่ธรรมศาสตร์ ปริญญาตรีรังสิตนะยังไม่ใช่หลักสูตรภาคอินเตอร์ที่เรียนที่ท่าพระจันทร์นะฮะ เขาเรียนอะไรครับ ภาษีที่ผมสอนร่วมกับอาจารย์ประจำเนี่ยอาจารย์ประจำท่านสอนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ผมสอนภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับ แล้วก็ไปแตะเรื่อง ภาษี หักหน้าที่จ่ายภาษีระหว่างประเทศนะครับ แล้วก็จะมีอาจารย์ที่เป็นผู้ร่วมสอนอีกท่านหนึ่งที่มาจากวันลอนี่แหละนะครับ ก็ร่วมสอนด้วยในตอนท้ายนะครับ หลักๆผมสอนเรื่องอะไร ผมก็จะเริ่มต้นแบบนี้ครับว่า จากสไลด์เนี่ยก็จะให้ท่านเห็นนะครับ ก็ดึงมาเฉพาะที่เป็นสาระสำคัญนะนะครับ ก็หนึ่ง ภาษีไทยเป็นยังไงภาพรวมนะครับ จัดเก็บภาษีแบบไหนนะครับภาษีที่เราจัดเก็บเป็นหลักการจัดเก็บจากเงินได้ทั่วโลกนะครับ ที่เรียกว่า Worldwide Income Tax Basis นะครับ ภาษีเป็นระบบการประเมินตนเอง อันนี้อันนี้จะโปรยหัวให้นักศึกษาเห็นก่อนเลยว่านักศึกษากฎหมายเขาเรียนอะไร Law Student เนี่ย TaxStudy เนี่ย tax program เรียนอะไรนะครับ เมื่อเป็นภาษีเงินได้นิติบุคคล ภาษีเงินได้บริษัทเนี่ยก็ต้องเข้าใจเกณฑ์สิทธิ์ accrual basis นะครับ ต้องเข้าใจความแตกต่างระหว่างบัญชี ภาษีอากร tax accounting ต้องเข้าใจความแตกต่างระหว่าง บัญชีการเงิน หรือว่า financial account ที่ทำงบการเงินนะครับตามมาตรฐานบัญชี นะครับขณะที่ tax accounting เนี่ยเป็นไปตามประมวลรัษฎากรซึ่งเป็นเรื่องกฎหมายนะครับ ถัดมาก็ทำความเข้าใจเรื่องตัว นิติบุคคลในทางภาษีนะ corporate tax entity นะครับ อะไรที่เป็น corporate อะไรที่มันไม่เป็น non corporate อะไรพวกนี้นะฮะที่อย่างเช่น joint venture เนี่ยไม่ใช่ corporate แต่ว่าในทางภาษีถือว่าเป็น เป็นนิติบุคคลในทางภาษีนะครับ การยกเว้น เงินได้นะครับ มีเรื่องอะไรบ้าง เช่นเงินปันผล อันนี้เราจะคุยเรื่อง holding ด้วยนะครับ รายจ่ายต้องห้ามในทางภาษีบัญชีเขาหักไปแล้ว แต่ในทางภาษีเนี่ยห้ามหักนะแล้วก็ปิดท้ายนะครับ ผมแบ่งเป็น ยี่สิบ ตอนนะครับ แล้วก็เช่นเดิมมีตอนพิเศษปิดท้ายเสมอ ก็จะมีเรื่องตัวอนุสัญญาเพื่อการเว้นการเก็บภาษีซ้อน ดี ที เอ นะฮะ หรือ International Tax ก็ นักศึกษากฎหมายเนี่ยต้องรู้เรื่องพวกนี้นะครับ ในครั้งแรกนี่ผมเริ่มต้นครั้งแรกก่อนนะ ครั้งแรกก็จะเปิด เปิดหลักสูตรว่านักศึกษากฎหมายควรจะต้องใช้เครื่องมืออะไรบ้างนะครับ ผมก็ให้เว็บไซต์ที่เรียกว่าเป็น Open Source แล้วกันนะครับ อันที่หนึ่งคือเว็บไซต์ที่เป็น online Search สำหรับนักศึกษากฎหมายแล้วก็นักศึกษาทั่วไปนะนะครับ ไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นปริญญาโทเท่านั้นปริญญาตรีก็ก็ศึกษาได้นะครับ ก็มีเว็บไซต์ในต่างประเทศชื่อว่า เอส เอส อาร์ เอ็น อันนี้สำหรับบทความสำหรับ งานวิจัยที่เป็นของต่างประเทศแบบยาวนะแบบ แปดสิบ หน้า ห้าสิบ หน้า ร้อย หน้า อันนี้จะอยู่ใน เอส เอส อาร์ เอ็น นะฮะแนะนำแล้วก็ ถัดมาก็คือ Lexology อันนี้เป็นบทความกฎหมายที่ law firm ต่างๆ ทั่วโลกเขาเขียนนะครับ แล้วก็ค่อนข้างอัปเดต เขียนทั้งกฎหมายใหม่ เขียนทั้งเคสใหม่ๆนะครับ ถัดมาถ้าจะเข้าใจภาษีได้ดีก็ต้อง รู้จัก โอ อี ซี ดี นะองค์การเพื่อความร่วมมือและช่วยกันพัฒนานะ โอ อี ซี ดี เนี่ยองค์การเพื่อความร่วมมือและพัฒนาทางเศรษฐกิจนะครับของโลกนะนะครับแล้วก็มีบทบาทมาก ในเรื่องภาษี ซึ่งวันนี้ประเทศไทยกำลังยื่น ใบสมัครเข้าไปเป็นสมาชิก ของ โอ อี ซี ดี นะครับซึ่งส่วนใหญ่เป็นประเทศชั้นนำทั่วโลกที่เจริญแล้วพัฒนาแล้วนะประมาณ สามสิบ ประเทศนะครับ ไทยก็ยื่นเข้าไป ซึ่งไม่รู้ว่าจะได้ตอบรับเป็นสมาชิกเมื่อไหร่นะครับ ถัดมาเว็บไซต์ของศาลฎีกาไทยต้องมีเพื่อจะศึกษาว่าในคดีภาษี ศาลตีความอย่างไรนะครับ แล้วก็ก็อาจจะไม่ได้มีทั้งหมดใน ในข้อพิพาททางภาษีที่ ศาลฎีกา ขึ้นเว็บไซต์ไว้นะครับ อาจจะต้องไปไปค้นต่อในอีกเว็บไซต์หนึ่งที่เรียกว่า Thailand Law เก้าสิบสอง อันนี้ ต้องเป็นสมาชิกจ่ายค่าสมาชิกรายปีซึ่งถูกมากนะฮะผมจำไม่ได้ว่าน่าจะไม่ถึงพันบาทนะครับ แล้วก็สมัครสมาชิกได้ ได้แบบ ห้าปีทีเดียวก็อาจจะจ่ายถูกลงนะครับ แล้วสุดท้ายปิดท้ายนะครับ เว็บไซต์ของกรมสรรพากรหนีไม่พ้นนะครับ นักศึกษากฎหมายถ้าจะเข้าใจภาษีได้ดี ท่านต้องหมั่นเข้าเว็บไซต์กรมสรรพากรทุกวันนะครับ วันละอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ไปดูข่าวไปดูกฎหมาย กฎหมายก็มีเยอะแยะมากมาย กฎหมายระดับกฎหมายแม่ ในระดับพระราชบัญญัติ กฎหมายในระดับ ลำดับรองที่เป็นกฎหมายลูก ที่เรียกว่าเป็นพระราชกฤษฎีกากฎกระทรวงประกาศอธิบดีกรมสรรพากรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ เข้าทุกวันวันละอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมง ถึงจะศึกษากฎหมายภาษีได้อย่างแตกฉานนะครับ แล้วก็ในนั้นก็จะมีข่าวประชาสัมพันธ์นโยบายภาษีใหม่ๆ ซึ่งผมว่ามีประโยชน์นะครับ นักศึกษากฎหมายที่ เป็น Law Student นะครับแล้ว คิดว่าจะใช้งานภาษีได้ดี ท่านก็ต้องได้ภาษาด้วยนะครับ ก็แนะนำเผื่อนักศึกษาเหล่านี้นะครับ ที่ กำลังจะไปเรียนต่อหรือว่าไปขอทุนไปทำงานอะไร จะอยู่ใน law firm จะอยู่ในงานที่ปรึกษา หรือจะสอบชิงทุนเนี่ยผมแนะนำ Black's Law Dictionary นะครับวันนี้ก็ไม่ใช่มีแต่เป็นเล่มๆเลยนะ ผมมีเป็นเล่มที่เป็นตั้งโต๊ะกับเป็นเล่มที่ ที่เป็นเล่มเล็กๆ ฉบับย่อ อันนี้ไปได้จากตอนที่ ไปไปเยี่ยมมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดแล้วก็ไปซื้อจาก bookstore เขาเล่มเล็กๆเนี่ยก็ ผมว่าก็สักจะยี่สิบ ปีแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้ใช้เป็นแอปพลิเคชันอยู่ในมือถือ อยู่ใน iPad เนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดได้จำได้ว่าประมาณสัก สองพัน บาท นะ Black's Law Dictionary เนี่ยก็ได้ได้ประโยชน์มากทั้งคำศัพท์ แล้วก็ตัวอย่างการใช้ประโยชน์ อันนี้สำหรับนักศึกษากฎหมายนะครับ ท่านไหนที่ คิดว่าจะเติบโตทางด้านภาษี และเชี่ยวชาญด้านภาษาด้วย แนะนำให้ใช้ Black's Law Dictionary ฉบับที่เป็น ซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันนะครับ ก็อันนี้ก็จบตอนที่ หนึ่ง ไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแยกเป็นตอนๆว่า สอนกฎหมายภาษีให้กับนักศึกษากฎหมาย แล้วนักศึกษากฎหมายเขาเรียนภาษีอะไรนะครับ เพื่อเพื่อให้นักศึกษาทั้งหลายไม่ไม่ใช่แค่ธรรมศาสตร์นะ มีสอน สิบ ที่อยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็นักศึกษาสามารถที่จะ นำเรื่องราวเหล่านี้ไปวิเคราะห์ไปปรับใช้กับตัวเองได้ว่าถ้าเป็นนักศึกษากฎหมายท่านศึกษาภาษีเพื่ออะไร แล้วจะต้องเตรียมพร้อมอย่างไรที่จะเป็น นักกฎหมายภาษีอากรที่ดีนะครับ ย้ำว่าที่ดีนะครับ ก็โปรดติดตาม One Law Talk ในตอนต่อไปเรายังมีเรื่องของนักศึกษากฎหมายเรียนภาษีอะไรนะครับ ขอบคุณครับ